พี่น้องมากินอินทผลัม ล่าสุดรัชดาพรสิกินอินทผลัมค่ะ
พูดดังๆนะครับ
มากินอันมันไล่ๆแม่ปอมแปม
อุ้ยเรากินว่าเปลี่ยน
เอาซิเมิงมันสิกินอะไรนอน
ฝาดอินทผลัมกับมันฝาด
เตี๋ย มันบ่ฝาดนะมันก็หวานอยู่นะปอมแปม
นิวเยีย
New Year
ซื้ออย่างตัวลูก ว่าหันขึ้นมาซื้อใบตองสัตว์ว่าหัน
ซื้อยังก็วางแห้งโอเต้
เอาผู้ใดซื้อใบตองสัตว์
ชื่อในวงการใบตอง
บอก
ชื่ออยู่บ้านพ่อเอิญโปเต้
ผู้ใส่ซื้อนะ
มาคนต่อมาลูก
มาเดินขึ้นมาลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าใสค่ะ มาจากหนองบัวลำภู สวัสดีค่ะ น้องฮักแพงจ้ามาจากร้อยเอ็ด
เจ้าแม่เหล็กด้วยเนี่ยเจ้าแม่
หลังด้วย
ผมมีงานเยอะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องแก้มใสค่ะ มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดหลาย
แก้มใสเจ๊
แก้มใสฝ่าใสแก้มใส แก้มทั้งฝ่า
เอาดีๆเลย สวัสดีครับ
น้องเมย์ค่ะจากขอนแก่นค่ะ
เออ แก้มแล้วมันแก้มแล้วหนึ่ง
เกณฑ์ทหารไปลูก2 ปีโล ยอดเลย
มาคนต่อมา
ไปเรียงแถวเข้าไปลูกเรียงแถวเข้าไปเลย เต็มคาราเบล
เออน้องเบมน้องเบม
โอ้ร้อยเอ็ดขึ้นลาย
เอาเสื้อคนต่อมาเลยครับ
ผู้ใดสีพีคที่สุดได้กันแนะนำตัว
อืม
กระเป๋าเลย สวัสดีอะไรนะลูก
บอกดังๆลูกบอกดัง
สวัสดีครับผมมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับชื่อเล่นชื่ออาร์ต
น้องอา
อาร์ต
ๆอาร์ต
อาร์ต อาร์ตอัน
อาร์ต
อาร์ต
เพชรบูรณ์
อ่ะคนต่อมาเลย สลับใส่เลยเนาะ
ผู้บึงตัวนี้
นี่ นี่ชัยภูมิต้องเป็นแบบนี้
สำเนียงที่ถูกต้องเลยชัยภูมิ
ก็ดังๆเด้อ
สวัสดีครับ เอกครับมาจากจังหวัดอุบลครับ
นี่ คนอุบล
ฉี่บกลเข้ามา คนอุบลฉี่บกลมา
แม่กินหอม
น่ากินนะ ขนาดหมูกรอบกระดมเอาแต่เป็นผู้อยากเอา
อยากจะ
เดี๋ยววันนั้นกินหอม
อะไรนะอะไรนะใหม่
สวัสดีไหมกระโดด
สวัสดีครับ
เออนี่แหละที่ต้องการตามหาน่ะต้องการชอบ
เสื้อยักษ์กระโลก
สวัสดีครับ
หอม น้ำหอม
ครับผมนะคะ
ปากครับ คนมาข้างกับไทย
ฉันบอกว่าหิวคนไหนเลยเด้ ฉันหิวจนสั้นแหม ก็เลยซื้อมา สอง
โดนัท
โดนัทขอนแก่น
คนชนะหน้าตาดีเนาะ
คน
คนชนะหน้าตาดีเนาะ
โดนัทเฉยๆ
เอาเหรอ เอาเลย
สวัสดีครับโต้รุ่งครับมาจากโคราช
โอ้ยันเช้าเลย
ยันเช้าเลยเหรอ ไม่แต่ไม่ได้นอนเลย
จะได้เบิดขึ้น
เดี๋ยวพี่โตลูกเพราะอะไรรู้ไหมกินเหล้าสอน
สวัสดีครับชื่อพงษ์ครับ มาจากอุดรครับ
นี่ยังไม่มาลง คง
เคยเต้นมันมาลูกเคยเต้นมันมา โตลูกเคยเต้นมาก่อนไหม
คุ้นๆอยู่
หรือว่าเป็นมือปืนรับจ้าง
แตงโม
น้องแตงโม น้องแตงโมตัวนี้
น้ำมันจะเบอร์ป่ะ
แตงโมอยู่ดีๆนะลูกนะ
เอาแม่เอาแม่
มามามา
ไปร้านกี่
อุ้ย ดีใจมากเลย วันนี้
ว่ามีใส่เด้อ
เดี๋ยวขอให้ไปแอดถึงฝั่งฝันนะปีนี้
ตามพี่แกวชื่อแอนครับจากสุรินทร์
แอนครับแอนครับ
สวัสดีครับตาแหลมครับผม มาจากโคราชครับผม
คนโคราช
ตาแหลมตาแหลม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องนิวตันนะครับจากเมืองกาญครับ
จากใจก่อน
บึงกาฬ
สวัสดีครับชื่อกำปั้นครับมาจากบุรีรัมย์
ปาดกำปั้น
อันนี้คือมาเข้มข้นเนาะนี่ เข้มข้นสองเลยนี่
ซื้อยังก่อนซื้อยังก่อน
น้องซัน
น้องซัน
อุ้ยพี่กอง
ครับชื่อตอบครับมาจากกาฬสินธุ์ครับ
ฮะซื้อยังก่อน อะตอม
สวัสดีครับชื่อน้องเบนครับ
หมดแล้วยัง
น้อง
ซื้อยังก่อนซื้อยังก่อน
อะไรมา
เบน
ค่ะ ค่ะ
หอดเวลาน้องเลยเด้
โอ้
อ๋อจอนนี่มือปราบ
ใช่ไหม
นี่บอกจอนนี่มือปราบ
สวัสดีค่ะชื่อแพรวานะคะมาจากกาฬสินธุ์ค่ะ
บอกแห้งๆทั้งสี่แน่นอน
บัวฉายาบัวขาวนะบัวขาว
ตอนนี้ที่หลายๆมีกาฬสินธุ์กับรอยเอ็ดเนาะ
แม่ค่ะ
ยะโสกาฬสินธุ์รอยเอ็ด
อุบลร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์เนี่ย
มาไก่ก็โมคือเพชรบูรณ์ อ้าวสองเต้าน้ำมันรายงานตัวสิมา
มาเอาเสื้อแม่มาเอาเสื้อ
มาเลย
เอาเบิ้งกสิ
ต้องรายงานครูบ่หรือรายงานเดียว
ก็จะเป็นไป
เออ
สวัสดีครับนะครับมาจากอุทัยธานีครับ
โมเมนต์ค่ะก็คือสุรัตน์สวัสดีค่ะ สุรัตน์สวัสดีบอกเข้าไปดี
นางงามเก่า
นั่งงามเก่า
นางเอกน้องเพิ่นโชว์ครับ
เออ
เยี่ยมหลายลูกไปกินแล้วนางเอกมา เปิดตัวนางเอกมาใช่ไหมงงอยู่ไหนเนาะ
เออ
งามกว่า
หวานหวานเวอร์
เจอกันเลย
หวานด้วย
เจอกันเลยมิตรลำเพลิน
สวัสดีครับสกายธนานนท์มาจากอำนาจสินครับ
อากาย
ก็ได้หยอกมาสูง
สวัสดีครับสื่อกองครับมาแต่ปล่อยเปียกครับ
เราไปโลดนะ
ถือว่าซุ่มเสียงกันล่ะ เวลาไม่ลายตัวเสียงอะ
สวัสดีครับพี่ลูกเกอร์นะครับมาจากโคราช
สวัสดีครับผิงนะครับมาจากขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
เห็นบอล่ะ ต่อไปพี่จะตั้งพี่นกเกอร์ให้เป็นคนคุ้ม เด้อลูกๆเด้อมีอย่างกับแจ้งเพลิน ไปหันมานี่แค่พี่สมมติว่าเมื่อใดพี่ไม่ได้เข้ามาหรือโน่นนี่นั่น ก็สิฝากงานกับพี่นกเกอร์กับพี่เก่งพี่เจนนี่
ลงไลฟ์ก่อนนะคะ
กับพี่เก่งอันนี้พี่เก่งคนหนึ่ง